สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับ มาติดตามฟุตบอล ประจำค่ำคืนนี้นะครับ ผมวันนี้นะครับฟุตบอลอาจจะไม่ได้เยอะนะครับ แต่ก็มีฟุตบอลที่น่าติดตามกันอยู่นะครับ โดยเฉพาะลีกใหญ่ๆก็จะมี 2 คู่นะครับ มีอาร์เซนอลกับ นิวคาสเซิลในพรีเมียร์ลีกแล้วก็มีอีกคู่หนึ่งในกัลโช่เซเรียอานะครับ นี่แหละวันนี้ก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์กันถึง 2 ลีกนี้นะครับผม ไม่รอช้าแล้วกันนะครับ ไปเริ่มที่คู่แรกก่อนนะครับ ผมก็จะเป็นเกมระหว่าง นิวคาสเซิลพบกับไม่ใช่สิอาร์เซนอลนะครับเล่นในบ้านเจอกับนิวคาสเซิลนะครับ อาร์เซนอลตอนนี้ผลงานดูดีขึ้นนะครับ ผมขึ้นมาอยู่อันดับที่ 11 แล้วนะครับ 24 คะแนนจาก 18 เกม นะครับ ผมก็ ในพรีเมียร์ลีกตอนนี้ไม่แพ้มา 4 เกมรวดนะครับ เป็นการชนะ 3 เกมติด เนี่ยชนะเชลซี ชนะไบรตัน ชนะเวสต์บรอมก่อนจะมาสะดุดแพ้ เสมอให้กับพาเลซไป0-0นะครับผม ผลงานดูดีขึ้นนะ เกมรับดีขึ้น เกมรุกก็ถือว่ายัง มีจุดบกพร่องแต่ก็ถือว่ามีกระแสที่ดีนะครับผม ความพร้อมวันนี้ถือว่าค่อนข้างฟูลนะครับ ขาดแค่คนเดียวคือคิเลียนทีนี่ที่บาดเจ็บอยู่นะครับผมนอกนั้นคือ น่าจะลงได้กันเกือบหมดเลยแหละนะครับ ส่วนนิวคาสเซิลนี่หนักเลยนะครับ ผลงานพวกเขาตรงกันข้ามกับอาร์เซนอลเลยเพราะว่า ไม่ชนะมา 6 เกมรวดแล้วนะครับ ก็แบ่งเป็นแพ้4เสมอ2นะ ผลงานค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะตอนนี้นะครับ ยิ่งตกต่ำลงเรื่อยๆ ตอนนี้อยู่เหนือโซนตกชั้นแค่ 7 คะแนนนะ อันดับอยู่เหนือกว่า 3 อันดับนะครับ วันนี้ดูแล้วการไปเยือน เอมิเรตสเตเดียมน่าจะเป็นการที่ยากนะ เพราะอาร์เซนอลค่อนข้างจะ ผลงานดีขึ้นนะครับ แต่พวกเขามีสถิติที่ค่อนข้างดีนะกับการเล่นกับทีมใหญ่เพราะว่าเป็นทีมที่ เจอทีมใหญ่และค่อนข้างจะ สู้ได้ดีนะครับ แต่ว่าการเจออาร์เซนอลส่วนใหญ่พักหลังคือแพ้ขาดนะ ยิ่งเวลาไปเยือนด้วยถือว่าค่อนข้างจะแพ้ขาดด้วย ก็เลยคิดว่าวันนี้นะครับ ด้วยสภาพฟอร์มที่ตรงกันข้ามแบบนี้ความมั่นใจตกต่ำแบบนี้ผมคิดว่าการไปเยือนวันนี้น่าจะ มีสิทธิ์ที่จะแพ้ราบคาบได้นะครับ วันนี้อาร์เซนอลต่ออยู่ที่ 1.25 นะครับ ต้องชนะ 2 ถึงจะได้กินไปเต็มๆนะ ผมว่าวันนี้ยังน่ากัดฟันเชียร์ที่อาร์เซนอลนะ เชื่อว่าชนะได้แหละ เราลุ้นเม็ดที่ 2 ก็แล้วกันเพื่อกินเต็มนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งไปดูที่กัลโช่เซเรียอานะครับ เป็นกายาลี่พบกับเอซีมิลานนะครับ คู่นี้แทบไม่ต้องพูดเยอะเลยละกันนะ เพราะว่าผลงานค่อนข้างจะสวนทางกันมากๆนะครับ กายาลี่ผลงาน ไม่ชนะใครมา 10 เกมรวดนะครับ จากทุกรายการนะครับ หนักไปทางแพ้ซะเยอะด้วยนะครับ แล้ววันนี้มาเจอกับเอซีมิลานที่ต้องบอกว่ากำลัง ผลงานดีเลยนะครับ ชนะมารัวๆเลยนะครับ ล่าสุดก็ ชนะโตริโน่มานะครับทั้งในบอลลีกและบอลถ้วยนะครับก็ดูแลความมั่นใจเต็มเปี่ยมอยู่แล้วนะครับวันนี้ดูแล้ว ชนะแน่นอนนะครับยิ่งตอนนี้อินเตอร์ทำแต้มไล่จี้มาแล้วด้วยต้องทำแต้ม ฉีกออกไปอีกนะครับ ราคาเปิดมาวันนี้ให้มิลานบุกไปต่ออยู่ที่ ครึ่งครบลูกดูแลชนะก็ได้ตังค์แล้วผมคิดว่าวันนี้ไม่น่ายากนะมิลานน่าจะเก็บ3แต้มได้สบายนะครับ สรุปแล้วนะครับ2คู่วันนี้ผมให้มองไปที่2ทีมต่อเลยคือนิวคาสเซิลและเอซีมิลานนะครับผมก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ